ฉันจะไม่คุยเรื่องนี้แล้ว นี่10 ปีก่อนเนี่ยทำสงครามกับแคว้นตงซั่วกองทัพเสวียนเจีย5,000 นายต่อสู้กับทหารชั้นยอด40,000 นาย ถ้าไม่ใช่เพราะหนานเหิงบุกโจมตีนำหน้าไปตัดหัวแม่ทัพของศัตรู จะพลิกสถานการณ์ที่แพ้ติดต่อกัน3 เดือนแลกกับความสงบสุขของชายแดนได้ยังไงกัน ทำไมเหรอ
จอมยุทธท่านฟังนะ
ฟังอะไร
นานเหิงคนนี้บุ่มบ่ามขนาดไหน 5,000 ต่อ 40,000 เขาคิดอะไรอยู่เขาไม่ตั้งใจเตรียมกำลังทหารอยู่ข้างหลังเขาเป็นแม่ทัพพุ่งไปแนวหน้าสุดเขาทำตัวเด่นสะดุดตาข้าจะบอกท่านให้นะนานเหิงคนนี้เขา ฟังสิสมองเขาอาจจะมีปัญหา
เจ้าพูดถูก สมองมีปัญหาจริงๆนั่นแหละ ไม่งั้นข้าจะพูดเรื่องพวกนี้กับเจ้าทำไม
ฮะ ท่านจอมยุทธท่านพูดอะไรเหรอ
อ๋อไม่มีอะไร ข้าหมายความว่า ล้วนเป็นเรื่องของคนอื่นเนี่ย แต่ความผิดทั้งหมดก็เป็นของหนานเหิง แม่นางส่งสายตาเฉียบแหลมจริงๆ แล้วก็ช่าง
เฉลียวฉลาดเหนือผู้คนอื่นจริงๆมองแวบเดียวก็เห็นท่าแท้ของหนานเหิงแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องพวกนี้ข้ารู้หมดแหละ ข้าจะบอกท่านแบบนี้แล้วกันจอมยุทธหลีบนโลกใบนี้คนที่เข้าใจหนานเหิงที่สุด ก็คือข้านี่แหละ อ๋อไม่ใช่ ตอนนี้มีเพิ่มมาอีกคนหนึ่งแล้วทายซิว่าเป็นใคร
ข้าไม่ทายแล้วดีกว่า ถึงจวนตระกูลซ่งแล้ว ไม่ต้องพบกันอีกนะ
เอ๊ะนี่ท่านจอมยุทธท่านจอมยุทธท่านอย่าเพิ่งไปสิท่านไปทบทวนสิ่งที่ข้าพูดกับท่านให้ดีๆคิดตกแล้วติดต่อข้ามานะ
จิตใจโหดเหี้ยม โฉดชั่วอำมหิต ก่อกรรมทำชั่ว ใส่ร้ายผู้จงรักภักดีแถมยังทำร้ายสตรี ในสายตาของหญิงชั่วผู้นี้ข้าเป็นแค่คนน่ารังเกียจ
จิตใจโหดเหี้ยมโฉดชั่วอำมหิต ก่อกรรมทำชั่วใส่ร้ายผู้จงรักภักดีถึงยังไงทุกคนต่างก็พูดแบบนี้ชินแล้วองค์ชายท่านเคยทำร้ายสตรีเมื่อไหร่กันน่ะ
ใส่หัวไปฉานจึงเนี่ยไปเรียกสร้างกวนเฮ่อมา
ขอรับ ข้าพูดอะไรผิดอีกแล้วเหรอในใจขององค์ชายข้าเทียบกับไร้ค่าอย่างสร้างกวนไม่ได้เลย
โอ้เจ็บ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 คิดจะฆ่าข้าและหลานชาย
ท่านพี่
เฮ้ย
ท่านพี่ พอได้ข่าวข้าก็รีบมาเลยนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย ก็ท่านบอกว่าไปปราบโจรไม่ใช่เหรอทำไมกลายเป็นแบบนี้ได้อะ
องค์ชาย เกรงว่าสมาคมฉานเจียงเย่จะไม่ธรรมดา
ฮะ
หลีสือลิ่วเหรอใช่หลีสือลิ่วตัวจริงเหรอ
อืม
โอ้ยคุณหนูท่านน่ะโชคดีจังเลย
ทำไมเหรอ มีชื่อเสียงนักเหรอ
แน่นอนเจ้าค่ะ เขาเป็นบุรุษในอุดมคติอันดับหนึ่งที่ได้รับเลือกจากสตรีที่รอออกเรือนในเมืองหลวงเป็นบุคคลที่หลายปีมานี้มีชื่อเสียงทัดเทียมกับแม่ทัพชู ร่ำลือกันว่าเขานิสัยเย็นชาไม่ปรากฏตัวให้ใครเห็นแต่วันนี้เขากลับปรากฏตัวแต่ยังช่วยคุณหนูไว้ด้วยหรือว่าจะเป็นคู่รักที่ผูกพันกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน
โอ้ยหยุดหยุดหยุดเจ้าเลิกมโนเรื่องรักๆใครๆจะได้ไหม ต้องโทษที่ฉันรีบร้อนอ่านบทละครสนใจแต่โครงเรื่องหลักคิดไม่ถึงว่าจะพลาดตัวละครสำคัญไป เอ๊ะเดี๋ยวนะเป็นไปได้ไหมว่าเขาไม่ใช่ตัวละครในบท แต่เป็น ตัวแปรเพียงหนึ่งเดียว เรื่องในอดีตของเขาพวกเจ้ายังรู้อะไรอีกเร็วบอกข้ามาให้หมด นี่อะไรเหรออันดับจอมยุทธผู้เลื่องชื่อแห่งยุทธภพบทหลีสือเลี่ยวเขามีชีวประวัติด้วยนะเนี่ยมีของแบบนี้ด้วยเหรอเจ้าค่ะ
แม่นางซ่งผู้นี้ช่างพูดจาฉะฉานความคิดโดดเด่นจริงๆเลยนะ <laughs> ถึงกับพูดเรื่องความดีความชอบขององค์ชายให้ดูไม่มีค่าเลยสักนิด
เลวไหลอะไรเหรอ องค์ชายเราเรียกว่าผิดพลาดเป็นครั้งคราวรวมๆแล้วก็ไม่กี่ครั้งเอง เคยถูกคนเลววางแผนใส่ร้ายครั้งหนึ่งถูกสายลับของทัพศัตรูโจมตีครั้งหนึ่งเสบียงถูกตัดขาดไปครั้งหนึ่งเคยถูกเผาอีกครั้งหนึ่งด้วย ล้วนเป็นเรื่องตอนหนุ่มๆทั้งนั้นเลย
เจ้าพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงหรือเจ้าจะบอกว่าองค์ชายไม่หนุ่มแล้ว
อย่ามายุแยงให้แตกคอกันนะองค์ชายกำลังอยู่ในวัยที่แข็งแรงแม้จะผ่านลมฝนมาพอสมควรใบหน้ามีริ้วรอยแต่ก็ยังวิดพื้นได้วันละ80 ครั้งเลยนะ
คุณเรื่องสำคัญมา
องค์ชายท่านสร้างกวางเขาไม่เข้าใจการบริหารบ้านเมืองดังนั้นข้าน้อยจึงจำเป็นต้องพูดท่านตั้งใจดูแลฉานเจียงเย่หวังจะวางรากฐานอำนาจอย่างลับๆในภายภาคหน้ารวบรวมข่าวสารเอาไว้ใช้ประโยชน์สถานะแบบเนี้ยห้ามให้คนอื่นรู้ต่อให้ท่านอยากใช้สถานะของหลีสือเลี่ยวจับมือเป็นพันธมิตรก็ยากที่จะรับประกันได้ว่าวันข้างหน้านางจะไม่รู้ความลับเรื่องนี้หากให้พวกองค์ชาย18รู้เข้างั้นทุกอย่างก็สายเกินแก้แล้วนะแบบนี้
ฟู่กุ้ยใต้ล่าไม่มีอาหารให้กินเปล่าๆหรอกนะไม่เข้าถ้ำเสือจะได้ลูกเสือมาได้ยังไง
แต่ว่าจะให้องค์ชายไปเสี่ยงไม่ได้หรอก
ข้าขอถามท่านหน่อย ตอนนี้ท่านมีวิธีทำลายกลไกนั่นหรือไม่ ในเมื่อไม่สามารถทำลายได้งั้นก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ท่านอย่าลืมนะคืนนี้ท่านลงมือกับชูกุยหงเรื่องนี้ท่านจะจัดการยังไง
ให้ตายสิ
คนในยุทธภพเนี่ย ทำไมถึงตั้งใจมาทดสอบอาวุธของท่านโดยเฉพาะนะ หรือว่า มาเพื่อวิธีหลอมดาบกันน่ะ
คนที่กังวลเรื่องวิธีหลอมดาบมีแค่คนเดียว ข้าจึงสงสัยว่า หลีสือลิ่วผู้นี้อาจจะเป็นคนของหนานเหิง
ฮะ แย่แล้ว ถ้าพูดแบบนี้ไพ่ในมือของพี่เจ็ดเยอะกว่าที่พวกเราคิดเอาไว้ซะอีก
ไม่ใช่แค่นี้ เดิมทีเป็นปฏิบัติการลับ แต่หลีสือลิ่วผู้นั้นเหมือนจะรู้ข่าวคราวล่วงหน้า องค์ชาย
หืม
ข้าเกรงว่า ในคนของเราอาจจะมีสายลับของหนานเหิงปะปนเข้ามา
ไม่หรอกกระมัง เฮ้ย ท่านอย่าทำให้ข้าตกใจสิ
เกรงว่าองค์ชายจะหวาดระแวงเกินไปแล้ว
ต้องลงโทษหนานเหิงนั่นเขาทำให้คนอื่นต้องมาตื่นตระหนก เฮ้ย
องค์ชาย พวกหลีสือเลี่ยวเป็นไพ่ในมือของหนานเหิงจริง พวกเราจะเฉยเมยไม่ได้เด็ดขาด
นั่นสิเดี๋ยวนะประเด็นตอนนี้คือพวกเราไม่รู้ว่าเขามีไพ่ใบนี้อยู่ในมือหรือเปล่า
ข้ามีแผนการหนึ่งที่ยืนยันได้ แต่ต้องให้องค์ชายออกโรงเองเพื่อช่วยข้าอีกแรง
ไม่ได้ข้าไม่เห็นด้วย องค์ชายของเรามีเกียรติสูงศักดิ์ทำไมต้องแสดงไมตรีกับซ่งอีเมิ่งนั่นครั้งแล้วครั้งเล่าด้วย
แต่
ต่อให้เจ้าทำลายงานแต่งของซ่งอีเมิ่งกับฉูกุยหงตระกูลซ่งก็อาจจะไม่สนับสนุนองค์ชายของเรา
แต่หากปล่อยให้แต่งงานกันเกรงว่าหัวหน้ายังหาวิธีหลอมดาบไม่ได้ก็คงต้องสูญเสียโอกาสชิงอำนาจไปเจ้าจะรับผิดชอบเหรอ
ข้าจะไม่นั่งรอความตายนะ
องค์ชาย
เจ้าหุบปาก แต่ว่าหลีซือลี่ผู้นี้เป็นแค่คนป่าเถื่อนในยุทธภพแต่ซ่งอีเมิ่งเป็นสตรีผู้สูงศักดิ์ ยากจะหวั่นไหว
ดังนั้นยิ่งควรใช้สถานะสหายสนิทใกล้ชิดซ่งอีเมิ่ง ชูกุยหงครองสถานะคู่มั่นอยู่เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่โกรธ ขอแค่เกิดความร้าวฉานไม่ช้าก็เร็วก็ต้องตัดขาดกัน
ทำให้องค์ชายต้องกล้ำกลืนฝืนทนเสียให้แตกร้าวแค่งานแต่งต้องวุ่นวายอย่างนี้
พูดต่อไป
ฮะ
ในสมุดเล่มนี้ก็ไม่ได้พูดถูกทั้งหมด ข้าคิดว่าจอมยุทธหลีไม่ใช่แค่ชาวยุทธที่ชักดาบฟันไม่เลือก แต่เขายังเป็นคนที่จิตใจดีมาก ที่ฉานเจียงเย่เขาให้ที่พักพิงคนไร้บ้านมากมายเมื่อคืนนี้ข้าได้เห็นกับตาทุกคนเป็นมิตรต่อกันดี อุทกภัยเมื่อ3 ปีก่อนและภัยสงครามเมื่อ4 ปีก่อน ตายละ ส่งอีเมิ่งเอ้ยคราวนี้รอดแล้วคราวนี้จะรอดแล้วจะรอดแล้ว
คุณหนู
รอดแล้ว
บ่าวไม่เข้าใจ
ทำไมถึงไม่เข้าใจล่ะ เจ้าดูนะ อันนี้ ฉานเจียงเย่ที่หลีสือเลี่ยวสร้างขึ้นคนที่เขาให้ที่พักพิงล้วนเป็นคนที่ต้องไร้บ้านเพราะกรรมที่หนานเหิงก่อไว้ งั้นพวกเขาต้องแค้นหนานเหิงมากแน่ๆ โอ้ มีหน้าเมื่อคืนนี้จอมยุทธหลี ถึงถามข้าเกี่ยวกับหนานเหิงเยอะแยะเลย ที่แท้ นี่คือการทดสอบจุดยืนของข้าทดสอบความมุ่งมั่นของข้า
งั้นคุณหนูจะทำยังไงเจ้าคะ
อ้างว่าเพื่อรับมือองค์ชายเจ็ดแซงตีสอง
เป้าหมายคือจัดการกับหนานเหิงผูกไมตรีอย่างจริงใจ
หากองค์ชายเจ็ดรู้เรื่องนี้เข้าล่ะ
หากสถานะขององค์ชายถูกเปิดเผยล่ะ
งั้นก็ชิงลงมือก่อน
งั้นก็ชิงลงมือก่อน
ข้า
หัวหน้า เอานี่
หมายความว่ายังไง
วิธีผูกมิตรที่ดีที่สุดคือจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของตัวเองแสดงความจริงใจผ่านอักษรบนกระดาษใช้ได้ผลกับสตรีที่สุด
ข้ามีเวลาว่างที่ไหนแล้ว
ข้ามี ท่านอย่ามองว่าข้าขี้เกียจนะในสมองข้ามีบทกวีรักอยู่ถึง80บทเลย
เจ้าน่ะเหรอ
อืม
ได้ แล้วแต่เจ้าเลย
วางใจได้ ให้ข้าจัดการ ไม่พลาดแน่นอน
คุณหนู คุณหนูอะไรหลีสือลิ่ว หลีสือลิ่วส่งจดหมายมาหลีสือลิ่วเหรอเจ้าค่ะ
เห็นจดหมายประหนึ่งได้พบหน้าแม่นางส่งสบายดีหรือไม่ในเมืองหลวงดอกไม้บานสะพรั่งคิดถึงการพบกันคราวก่อนก็ถอดถอนใจเป็นหมื่นพันครั้งจึงขอมอบบทกวีให้หนึ่งบท วสันต์มีร้ายบุปผาสาฤดูมีจันทราพบกันเพียงหนึ่งครากลับยากจะลืมเลือนเทียนแดงเรียงคู่วิหกเหินเคียงกันคิดถึงสาวงามทำให้ข้าคลั่งไคล้
อะไรกันเนี่ย ไม่เจอกันแค่ไม่กี่วันทำไมจู่ๆถึงกลายเป็นคนน้ำเน่าขึ้นมาล่ะท่านจอมยุทธเวลาว่างก็อย่าอ่านหนังสือพิลึกพิลั่นอ่านทุกอย่างมิแต่จะทำร้ายท่าน ไม่เป็นผลดีต่อร่างกายและจิตใจ
พี่น้องทุกท่าน หัวหน้ารองมีคำสั่งพวกเราต้องนำฉากยอดนิยมมาเรียบเรียงเป็นหนังสือเพื่อสร้างเรื่องราวที่หล่อเก่งรันทดโดยสมบูรณ์แบบให้ลูกพี่กันเริ่ม ไม่มีสตรีคนไหนที่ไม่หวั่นไหวกับบุรุษที่ทั้งหล่อเก่งและรันทด ถ้าหากมีนั่นก็แสดงว่าเขายังหล่อไม่พอเก่งไม่พอรันทดไม่พอ สหายมา ไม่ต้องคัดอันนี้แล้วมาคัดอันนี้แทน
ขอรับ สายมาตอนเสร็จพวกนี้ไปวางไว้ตรงนั้นนะ เรื่องเหลือเชื่อหลีสือลิ่วรอดตายหวุดหวิด99 ครั้ง
นี่ถึงจะเรียกว่าหล่อเก่งรันทด
3 ขวบสูญเสียบิดา5 ขวบสูญเสียมารดา สุนัขแสนรักเพียงตัวเดียวก็ทิ้งเขาไป เฮ้ย ฝึกวรยุทธ์ด้วยตัวเองเส้นลมปราณขาดสะบั้น จากนั้นก็กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง ข้ามีประสบการณ์แบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ยฮะ
ด้านหลังยังมีที่เลยเถิดกว่านี้อีกขอรับถูกแทง128 แผลฝังอยู่ในบ่อน้ำโบราณและฟื้นคืนชีพใน100 วัน
เฮ้ย
ข้าทำเพื่อช่วยหลี เพื่อช่วยท่านไง
หลอกเก่งรันทดหลอกเก่งรันทด
เฮ้ย
เพอเจอร์
สมควร
ซื้อรีบคารวะแม่นางขอให้สุขสบาย ระยะนี้ข่าวลือในเมืองหลวงแพร่สะพัดมาก แม้ข้าจะแก้ต่างไม่ได้ แต่มีคนที่รู้ใจอย่างแม่นางก็เพียงพอ คำนินทาเหล่านั้น มีค่าพอจะกล่าวถึงเหรอ ที่ว่าราชสำนักกำลังขัดแย้งแม่ทัพชูเป็นหัวหน้าองครักษ์แต่เกรงว่ามิอาจดูแลแม่นางได้ หากไม่รังเกียจขอเชิญมาที่ฉานเจียงเย่บ่อยๆเพื่อเสวนาพาที ซ่งอีมังผู้นี้หมายความว่ายังไง
องค์ชายระวังมีพิษให้ท่านสร้างกวานเรากินก่อนต้องเข้าปาก
มีความเห็นยังไง
องค์ชายซ่งอีเมิ่งผู้นี้ ติดกับแล้ว
องค์ชาย คนขององค์ชาย18เพิ่งส่งจดหมายมาฉบับหนึ่งขอรับ
พรุ่งนี้ยามไหว พบกันที่สมาคมฉางเจียงเย่ องค์ชาย18อาถรรพ์ชาญชัยนักกล้านัดองค์ชายไปพบกันนอกวัง
หลายวันก่อนชูกุยหงเพิ่งปรับมือกับท่านที่ฉานเจียงเย่วันนี้หนานรุ่ยก็ส่งคำเชิญมาน่าสนใจจริงๆ
คิดว่าตัวเองฉลาด ยังกล้าลากเจ้า18เข้ามาเกี่ยวด้วยอีก
พรุ่งนี้ท่านจะไปไหม
ไป โอกาสไม่มีบ่อยเวลาไม่คอยใคร
ตั้งแต่เขาออกจากคุกฝ่าบาทก็นำของที่พ่อเขาทิ้งไว้คืนให้กับจวนเชียนอุ๋ยอ๋องบอกว่าคืนให้เจ้าของเดิมแท้จริงคิดจะข่มขู่ท่าน
เขาคิดว่ามีของสิ่งนั้นก็เหมือนเสือติดปีกงั้นข้าจะหักปีกของเขาลงให้ได้
ดูเหมือนว่าทักษะมือไวขั้นเทพของอาหูในที่สุดก็จะได้ใช้ประโยชน์แล้ว
บางทีถ้ามีของสิ่งนั้นอยู่ ก็อาจไขความลับวิธีหลอมดาบได้
มันเดี๋ยวนะพวกท่านพูดอะไรกันเนี่ยให้ข้าเข้าใจด้วยได้ไหมอ่ะ
ดาบพิฆาตจันทราเชียนอุ๋ย
อะไรนะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว นายท่าน
ไป
หูหนวกหรือไง บอกให้เจ้าไป
ไปก็ได้
พี่น้องทั้งหลาย เตรียมปฏิบัติการ เฮ้ยเดี๋ยว คุณหนูส้ม
เอ๊ะคุณหนูส่งแล้ว
นางมาอยู่นี่ได้ไง
มายังไง
พี่น้องทั้งหลาย อีเดียพอเข้าไปในสมาคมต้องระวังคำพูดและการกระทำของตัวเองอย่าส่งเสียงดัง จะได้ไม่กวนพี่สะใภ้ในอนาคตของเรา ความสุขของแม่ทัพเราก็อยู่ในมือของพวกเราแล้ว เข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
เออชูอย่าดัง
ลืมตัว
อาหลงอาหู อาหู
ฮะพี่สะใภ้มาแล้วเหรอ
น่ารำคาญ
หัวหน้าพวกเจ้าอยู่ไหม
หัวหน้าเหรอ ลูกพี่กำชับเอาไว้ว่าวันนี้ไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ
อยู่หรือเปล่า
วันนี้เชิญข้ามาเนี่ย มีเรื่องอันใดเหรอ
มีเรื่องอันใด ใช่มาด้วยเรื่องอันใด อ๋อ <laughs> คือว่าสมาคมฉานเจียงเย่มีชื่อเสียงมากในเมืองหลวงไม่ทราบว่าพี่เจ็ดเคยมาหรือไม่
เจ้าเคยมาหรือเปล่าล่ะ
อ๋อข้าก็เอ๋ ว่าเดี๋ยวนะ ข้าถามท่านก่อนท่านก็ควรตอบก่อนสิ
ข้าเป็นพี่ เจ้าตอบก่อน
ไม่ใช่ท่าน ทำไมไม่ออกไปตามกติกาล่ะ
ข้าไม่เคยทำอะไรตามกติกา
ท่านทำอะไรท่านทำอะไรเนี่ย
นี่คืออะไร
นี่
ในใจเจ้าเห็นข้าเป็นสัตว์ร้ายอย่างนั้นเหรอฮะ ไม่นึกว่าจะหวาดกลัวเช่นนี้ หรือว่าวันนี้ที่เชิญมา ก็เพราะถูกคนยุยง
เหลวไหล ข้าฝึกเขียนอักษรผิดตรงไหนอีกอย่างข้าก็เป็นสุภนิมิตของต้าจิ้งข้าเคยโกรธท่านเสียที่ไหนจริงไหมล่ะ
งั้นก็ดี เจ้ามีเรื่องอะไรในใจก็พูดกับข้าได้เลย อย่าให้คนอื่น มาจูงจมูก
ไม่มีคนอื่นนะ